สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูความลับของชุดอลิสกันค่ะ ก็ถ้าเป็นยังไงนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ความลับนี้นะคะ ทุกคนอาจจะมีบางคนที่รู้แล้วนะคะ แต่เรานะเพิ่งมารู้ เพราะว่ารู้จากน้องชายเราที่เล่นเกมนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้บอกเรานะ อันดับแรกเราก็ไปหาพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าสิ่งก่อสร้างอย่างใดอย่างหนึ่งมานะ เราก็จะโหลดนะคะ ทุกคน โหลดในเกมเลยนะ ทีนี้เราโหลดเสร็จนะคะ ทุกคน เราก็จะมาปรับตัวเรานะคะ ให้ใหญ่กันนะคะ ทุกคน เราก็กดปรับตัวใหญ่ได้เลยนะคะ นี่ คือเราเพิ่งรู้เลยนะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็ลองขยับเข้าไปในใกล้สิ่งก่อสร้าง ทีเนี้ยมันก็จะพังแบบนี้เลยนะ เป็นแบบว่าสิ่งที่เราเพิ่งรู้เลยเล่นเกมมาแบบหลายปีนะ ก็เพิ่งรู้เลยนะคะ ทุกคนว่ามันน่ะสามารถทำแบบนี้ได้ ไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะ หรือว่าแบบอาจจะรู้นานแล้วนะ แต่ไม่มีใครเคยคอมเมนต์บอกเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะคะ แล้วมันเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าทำได้แค่บ้านน็อกดาวน์นะคะ หรือว่าบ้านทาวน์เฮาส์ บ้านน็อกดาวน์อะไรล่ะ บ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ทุกคนที่แบบว่ามันพังได้อย่างเดียวนะ อันนี้บ้านในสิ่งก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ไอเทมอะไรเงี้ยก็พังได้หมดเลยนะ โอ้โห ตู้อะไรปลิวหมดเลยนะทุกคน ก็ลองมาเล่นกันดูนะ รู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะคะ เสียงมันจะดังไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วกันนะคะ มาในคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย หรือว่าความลับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบละครสั้น ละครผีอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ฝากดูคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ